เรื่องราวของเครื่องรางหรือแม้แต่วิชาอาคม มีทั้งที่เป็นสิ่งดีและเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นจึงได้มีการบัญญัติชื่อเอาไว้ตั้งแต่โบราณโบราณนานมาว่าอาคมไสยดำและอาคมไสยขาว ให้แปลกแยกแตกต่างกันออกไป ซึ่งชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าอันไหนดีอันไหนชั่วร้ายแต่กระนั้นก็ยังมีผู้คนเสาะแสวงหาดันด้นไปร่ำเรียนมาจนได้โดยไม่สนว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นในภายหลังกับตนเองหรือคนรอบข้าง และก็มีบางคนที่สนใจร่ำเรียนทั้งสองศาสตร์ไปด้วยกัน และก็สามารถที่จะควบคุมใช้ไปในทางที่ดีได้แบบไม่มีผลร้ายอะไรย้อนกลับมาอย่างเช่นกับหลวงตาแช่มที่ท่านเคยออกธุดงค์ไปทั่วทั้งเขมรพม่าและลาวท่านก็ยังมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนพูดคุยปริศนาธรรมกับพระเขมรมาแล้วรวมทั้งเรื่องวิชาอาคมที่ต่างก็มีด้วยกันทั้งคู่แม้จะคนละด้านกันแต่ก็สามารถใช้เพื่อป้องกันภัยอันตรายหรืออาถรรพ์ต่างๆได้เช่นเดียวกัน เพื่อไม่ให้มีภัยยามเมื่อเข้าไปอยู่ในป่าบำเพ็ญเพียรในป่าลึกด้วยการใช้พลังสมาธิจิตช่วยควบคุมและเพิ่มความเข้มขลังไปด้วย หลวงตาแช่มท่านก็เลยได้อาคมทางด้านไสยดำติดมาด้วยในครานั้น ท่านออกบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่ามาตลอดหลายพรรษาในช่วงที่ก่อนจะชราภาพพลังจิตอภิญญาสมาธิจะสูงส่งเพียงใดท่านก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนักเพราะจะใช้ก็เพื่อป้องกันภัยหรือช่วยเหลือชาวบ้านบ้างในบางคราวตามถิ่นทุรกันดารหลายๆพื้นที่ที่ธุดงค์ผ่านไปถึงเมื่อมีชาวบ้านเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วยปัดเป่าให้ไปตามกำลัง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ทุเลาเบาบางลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ วัดที่หลวงตาแช่มจำวัดอยู่ในช่วงที่ชราภาพเป็นวัดเล็กๆที่อยู่แถวแถวแถบอีสานใต้ใกล้กับทางฝั่งเขมรและไม่ไกลจากบ้านเกิดของท่านมากนักเพราะท่านเคยไปขอเป็นศิษย์ของเจ้าอาวาสรูปก่อนเมื่อครั้งที่บวชเป็นพระหนุ่มใหม่ๆเพราะว่าเจ้าอาวาสรูปเดิมเป็นพระเกจิที่เก่งกล้าในเรื่องวิชาอาคมมากรูปหนึ่งในแถบๆนั้นก่อนที่เจ้าอาวาสจะแนะนำให้ออกไปธุดงค์เพื่อที่จะได้เพิ่มพูนพลังตบะสมาธิจะได้บรรลุธรรมตามจุดประสงค์ของการบวชเพื่อลดละเลิกตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ดีกว่าจะมาหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องวิชาอาคมไสยเวทเหมือนดังฆราวาสทั่วๆไป ที่มีไว้เพื่อป้องกันตัวหรือช่วยเหลือญาติโยมบ้างก็เพียงพอแล้ว และเจ้าอาวาสท่านก็ยังได้ฝากฝังวัดเอาไว้กับหลวงตาแช่มด้วยเพราะเป็นช่วงที่ท่านเริ่มชราภาพมากแล้ว อีกไม่นานก็คงจะต้องละสังขารลาจากโลกนี้ไปในที่สุด ช่วงที่หลวงตาแช่มกลับมาเป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสรูปเดิมก็ได้มรณภาพเป็นหลายพรรษาแล้ว จะมีเพียงแค่พระหนุ่มสองสามรูปที่ชาวบ้านไปขอนิมนต์ให้มาอยู่รักษาการและจำวัดในช่วงนั้น ครั้นสมัยที่เจ้าอาวาสรูปก่อนท่านยังอยู่ ชาวบ้านหรือแม้แต่นักเลงหัวไม้ นักเลงอาคมทั้งหลายที่อยู่ในถิ่นนั้น ต่างก็ให้ความยำเกรงบารมีของเจ้าอาวาสท่าน ไม่กล้าสร้างความเดือดร้อนอะไรใดๆทั้งสิ้น ในแถบถิ่นที่มีลูกศิษย์ลูกหา หรือผู้ที่ศรัทธาของหลวงพ่อเจ้าอาวาสอาศัยอยู่อย่างเด็ดขาด จะเป็นเพราะอะไรนั่นก็คงจะมีแต่ชาวบ้านพวกนั้นที่รู้ โดยเฉพาะกับพวกที่เป็นนักเลงอาคมพวกนั้นจะรู้เป็นอย่างดี พอสิ้นบารมีเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้ว ก็กลายเป็นถิ่นของผู้ที่มีเดรัจฉานวิชาในทางไสยดำที่ชอบสำแดงฤทธิเดชทำร้ายกันเองบ้าง หรือไม่ก็ไปทำร้ายชาวบ้านจนเดือดร้อนอยู่หลายปี และมีเล่นกันเอาถึงตาย เป็นบ้าเป็นบอไปกันหลายคน เพราะต่างก็รู้ดีว่าอวิชชาไสยดำนั่น มันเป็นวิชาอาคมที่มีเอาไว้เข่นฆ่าและทำร้ายกันดีๆนี่เอง มากกว่าจะถูกนำเอาไปใช้ในทางที่มีประโยชน์ในด้านที่ดี ช่วงที่หลวงตาแช่มท่านกลับมาจำพรรษาอยู่วัดใหม่ๆ ก็ยังถูกลองของจากนักเลงอาคมพวกนั้นอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะใครก็รู้ว่าท่านเคยเป็นศิษย์ของเจ้าอาวาสรูปก่อน และได้ออกธุดงค์หายไปนานจนได้กลับมาในครั้งนี้ ไม่รู้ว่ามีดีอะไรมากน้อยสักแค่ไหน หากว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปก่อน คงจะเคยถูกกำลาบไปด้วยอะไรกันไปบ้างแล้ว จนเข็ดขยาดไม่กล้าไปสำแดงฤทธิเดชให้ใครเห็น แต่กับศิษย์ของท่านไม่น่าจะมีดีอะไรมากมายเหมือนขนาดนั้น ซึ่งคนพวกนั้นก็เป็นคนที่ชอบลองอาคมที่ตนมีอยู่แล้วในช่วงหลังๆ จึงมักจะมีเสียงแปลกๆ เหมือนมีของบางอย่าง พุ่งเข้ามาชนและกระแทกกับกุฏิบ้าง ตกลงบนหลังคาบ้างดังโครมครามอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่ผ่านๆมาก็ไม่เห็นว่าจะมีลมมีฝนแต่อย่างใด แรกๆหลวงตาแช่มไม่รู้ว่ามีพวกอวิชชาไสยดำเหิมเกิมอยู่ในถิ่นนั้นด้วย เพราะท่านจากไปซะนานและชาวบ้านก็ยังไม่มีใครได้บอก เพราะเกรงว่าท่านจะไม่อยากอยู่จำวัดและจากไปในที่สุด แต่เสียงแปลกๆแบบนั้นมันก็ทำให้หลวงตาแช่มรู้ได้ว่ามันไม่ปกติ ท่านคิดว่ามันคงจะมีใครที่มีดี อยากจะลองอาคมของท่านเป็นแน่ แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจที่จะไปต่อแยด้วย เพราะต้องการความสงบตามประสาพระป่าที่เคยชินซะมากกว่า ปล่อยให้เรื่องแปลกๆนั่นมันเป็นอยู่แบบนั้นเกือบเกือบเดือน โดยที่มันเองก็ไม่สามารถจะเข้ามาทำอะไรท่านในกุฏิได้ ช่วงเช้าเมื่อไปสำรวจดูก็เห็นว่ามีแต่รอยของแหลมคมทิ่มกระแทกตามฝาและหลังคากุฏิเมื่อเห็นว่ามันชักจะมากเกินไปหลวงตาก็คงจะต้องกำลาบไปสักทีหนึ่งเพราะว่าการกระทำนั่นมันทำให้หลวงตาไม่สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาในช่วงค่ำๆไปถึงดึกได้อย่างสงบเหมือนที่ผ่านมาเวลาอยู่ในป่าก็เลยเปล่งเสียงตวาดออกไปสักทีหนึ่งสุ่มเสียงที่เปล่งออกไปด้วยพลังจิตอภิญญาญาณที่สูงส่งเสียงที่ดังโครมครามจู่ๆก็เงียบหายไป และมันก็ได้พุ่งย้อนกลับไปกระแทกเข้ากับร่างของผู้ที่ส่งมันมา ซึ่งเป็นผู้เฒ่านักเลงอาคมเก่าแก่สมัยที่เจ้าอาวาสรูปก่อนท่านยังอยู่ และมีอาคมขลังมากคนหนึ่งแต่ก็ถูกกำลาบเอาไว้จนเก็บตัวมาซะนานจนแก่เฒ่าอย่างที่เห็นแต่ยังมีพิษสงจิตใจชั่วร้ายฝังใจแค้นเจ้าอาวาสรูปก่อนอยู่มาก นักเลงอาคมไสยดำรุ่นหลังๆก็คงจะเป็นศิษย์ของตาเฒ่านี่เองที่ชอบไปสำแดงเดชทำร้ายใครต่อใครในช่วงหลายปีหลังๆมาสิ่งที่พุ่งกลับมานั่นมันเป็นควายธนูที่ตาเฒ่าปลุกเสกสร้างมันขึ้นมากับมือเอง ชนเข้าที่ร่างของตาเฒ่าถึงกับหงายหลังกระเด็นออกไปจากห้องนอน จนลูกหลานพากันตกใจเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงตาไม่ได้กะว่าจะทำให้บาดเจ็บตาเฒ่าก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมากแต่มันยิ่งทำให้ตาเฒ่าผู้มีอาคมไสยดำรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่ทำอะไรหลวงตาไม่ได้แถมตนเองก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้แม้แต่กระทั่งของเจ้าอาวาสรูปก่อนที่กำลาบทำให้ตนต้องสงบเสงี่ยมมาจนแก่เฒ่าทุกวันนี้ เก็บเอาความแค้นไปปรึกษากับบรรดาศิษย์หลายคนในเช้าของวันรุ่งขึ้น หลายหัวยังไงก็ดีกว่าหัวเดียวหากใช้พลังอาคมร่วมกันก็คงจะจัดการกับพระชรารูปเดียวได้ไม่ยากเพราะศิษย์พวกนั้นก็มีสันดานไม่ต่างกันกับอาจารย์ของตนและก่อเรื่องหลายๆทำร้ายใครต่อใครมานักต่อนักแล้วหลวงตาเองท่านก็ได้ถามไถ่ชาวบ้านเช่นกันว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านถึงได้รู้ความเป็นมาทั้งหมด คิดว่าคนพวกนั้นคงจะไม่มีทางยอมนิ่งเฉยแน่และช่วงค่ำศิษย์อีกห้าคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่เรือนของตาเฒ่าปล่อยให้ลูกหลานไปอยู่เสียอีกเรือนจะได้ไม่เข้ามาวุ่นวาย ไม่รอช้าเมื่อรวมตัวกันแล้วก็เริ่มทำพิธีเสียงพร่ำบ่นประสานเสียงกันพอได้ยินอยู่เกือบชั่วโมง ทั้งหมดก็เป่าพรวดพรวดลงไปที่ควายธนูของตาเฒ่าที่อยู่ด้านหน้ารวมทั้งเศษตะปูเศษแก้วที่กองอยู่รวมกันด้วยจู่ๆควันธูปที่อบอวนอยู่ในห้องก็หอบเอาเศษสวะพวกนั้นหายวับไปทางหน้าต่างพุ่งตรงไปยังกุฏิของหลวงตาแช่ม แต่ไม่ถึงอึดใจทั้งเศษตะปูและเศษแก้วก็พุ่งกลับเข้ามากระจัดกระจายอยู่เกลื่อนห้องบ้างทิ่มแทงบ้างขีดข่วนจนได้เลือดกันไปทุกคนที่อยู่ในนั้นและตามมาด้วยควายธนูที่ก็พุ่งตามมาด้วยแถมมีร่างพลายดำผีป่าที่หลวงตาแช่มท่านสะกดเอาไว้ด้วยอาคมไสยดำเขมรที่ท่านมีและติดตามดูแลหลวงตาสมัยที่ท่านธุดงค์อยู่ตามป่าตามเขาขี่ควบอยู่บนร่างของควายธนูมาด้วยควายธนูก็พุ่งไล่ขวิดลูกศิษย์ทั้งห้าหกคนรวมทั้งตัวของตาเฒ่าไปด้วยจนกระเด็นออกไปคนละทิศละทางหลังคาเรือนพังออกไปเป็นแถบๆเรือนนั้นแทบจะทรุดพังลงไปทีเดียวมีเสียงล่ำร้องบอกกันให้ใช้อาคมปัดเป่าให้ควายธนูนั่นหยุดเสียงดังกันอย่างวุ่นวายทั้งกระโจนหลบไปด้วยและมีเสียงพร่ำบ่นอาคมไปด้วยทั้งเป่าพรวดพรวดไปด้วยวุ่นวายไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ควายธนูของตาเฒ่าเองก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเสียงพลายดำหัวเราะอย่างสนุกสนานลั่นไปหมดสุดท้ายลูกศิษย์ทั้งห้าคนของตาเฒ่าก็กระโจนหนีลงเรือนไปคนละทิศละทางเหลือเพียงแก่ตาเฒ่าคนเดียวที่แก่ชราไปไหนไม่ไหวและสะบักสะบอมไปพอสมควรนอนหมอบอยู่ตรงหน้าควายธนูของตนเองที่หายใจฝืดฟาดฝืดฟาดเสียงดังเสียงหัวเราะของร่างพลายดำจู่ๆก็หายวับไป ควายธนูนั่นก็หล่นตบลงมาอยู่ที่ด้านหน้าของตาเฒ่าเหลือเพียงแค่ก้อนดินรูปควายที่แตกกระจายออก รุ่งเช้าหลวงตาท่านก็ออกไปรับบิณฑบาตเป็นปกติเห็นคนวัยกลางคนห้าคนทำท่าทางแปลกๆตอนที่ท่านเดินผ่านทำปากพูดบ่นอะไรบางอย่างก่อนจะเป่าพรวดพรวดเข้าใส่หลวงตา แต่เมื่อเห็นว่าหลวงตาไม่ได้รู้สึกหรือเป็นอะไรก็ทำท่าทางโมโห กระโจนไปมาร้องลั่นเหมือนกับคนคลั่งเสียสติ แต่พอหลวงตาท่านเดินหายลับไปก็กลับเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและตาเฒ่าผู้ที่เป็นอาจารย์เองก็มีอาการเช่นเดียวกันแบบนั้นอยู่นานจนเวลาผ่านไปหลายวันญาติญาติเห็นว่าคงจะพากันไปล่วงเกินอะไรหลวงตาแช่มเข้าถึงได้พยายามจะพาเข้าไปที่วัดเพื่อขอขมากับหลวงตาทั้งที่คนพวกนั้นทั้งชีวิตก็ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยด้วยซ้ำ หลวงตาท่านเมื่อเห็นว่าคนพวกนั้นไม่ยอมเข้ามาที่วัดท่านก็เลยได้ทำน้ำมนต์ให้ไปอาบแทนเมื่อญาติญาติได้นำเอาน้ำมนต์ไปให้อาบอาการของคนพวกนั้นก็หายไปในที่สุด หลังจากนั้นทุกครั้งหลวงตาออกไปรับบิณฑบาตหลังจากที่หายก็จะพากันมาคอยใส่บาตรให้ไม่เคยขาดทั้งตาเฒ่าและศิษย์กลายเป็นคนธรรมะธรรมโมเข้าวัดเข้าวากันมากขึ้น เรื่องหลายๆของพวกอวิชชาในหมู่บ้านก็ไม่มีปรากฏให้เห็นอีกเลย